กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 65 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดปรีชานะครับแอดปรีชานะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม วิ่งลูดนะครับให้หลัก 8 นะครับชอบ 8 ตัวนี้จัดเลยนะครับ3ตัวนะครับท่านผู้ชม 5 7 3 9 3 8 7 5 2 9 5 2 5 7 3 9 3 8 7 5 2 9 5 2 นะครับ2ตัวนะครับท่านผู้ชม 5 7 5 3 7 3 9 3 9 8 3 8 7 2 5 2 9 5 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอปปรีชานะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 65 นะครับ ล่างชุดสรุปนะครับย่าโมออกศึกนะครับ ย่าโมออกศึกนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมล่างชุดสรุปนะครับให้หลัก 8 หลัก 5 หลัก 6 หลัก 7 หลัก 8 หลัก 5 หลัก 6 หลัก 7 นะครับต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับรวยรวยรวยนะครับย่าโมออกศึกนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดนี้ก็โชคดีมีโชคนะครับงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 65 นี้นะครับรวยรวยเฮงเฮงทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 65 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ49 94 49 94 49 94 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่แบ่งปันข้อมูลมานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับสุดท้ายและท้ายสุดนะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวันนะครับโชคดีมีโชคนะครับหมันๆเฮงๆทุกท่านรวยรวยรวยทุกคนนะครับอย่าเจ็บอย่าจนกราบสวัสดีครับรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง